หนึ่งสอง สูง
ดูงวงดูงวง สูงนี่สูงสูง
ไอ้ยาเว้ยช่ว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 ย
สูงอีกอีกอย่างนี้แหละ ขอบคุณค่ะโอ้ยชอบแบงค์เขียวก็ไม่บอก
เด้อเด้อเด้อ
เดี๋ยวเราจะสั่งจากระยะไกลนะครับผมแล้วลง หุยตัวสวยให้หลับเลยบอก แล้วลงไปเร็ว
ไม่รับกำลังสวย
เสียงหน่อย
ขอเสียงนะครับ
กวัก กวักเสียงหน่อยเร็ว เสียงดีๆยกหัวไปตักเด็กยกขาด้วย
นะ ปรบมือต้อนรับ
สูง สูง
สูง
สูง
หนึ่งสอง สูงกว่าลานแสดงอีก
สูงสูงอีกครั้งหนึ่งเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลสูง
สูงอีกสูงอีกเร็ว
เดี๋ยวนี้ไปหาซื้อสีกัน เสียงด้วย เยอะ อะไรมันจะขนาดกวักกวักกวักตรงนี้แหละไม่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  เฮ้ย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  นี่เป็นยังไงล่ะนั่งลง นั่งก่อนลูกนั่ง นั่ง นั่งลงสวยๆนั่งลง
อันเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าสวยสั่งได้นะคะ
สูงสูงนั่งลงโอ้ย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 คันเกงใน
โอ้ยคันตูดคันตูด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคันเกงในโอ้ย
อย่าถูแรงเดี๋ยวมันถลอกหมด
เสียงด้วย โอ้ยโอ้ยคันโอ้ยโอ้ย โอ้ยมันคันขนาดนั้นเลยเหรอ ยังไม่สูงเลยหนูสูงก่อนว่ะสูงก่อนสูงสูงก่อนสูง สูงก่อนไม่ใช่นั่งลงแล้วสูงอ่ะสูงเอาสูง สูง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  สูงก่อนสูงสูงโอ้ยกวักกวักรัวๆกวักรัวๆกวักกวักกวักเรียกแขกรัวๆนี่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 เป็นยังไงล่ะทุกคน
สูงกว่า
เสียง ไหน นี่เป็นช่วงโชว์ของจุ๊บแจงนะครับผมถึงไม่ได้ไปลานแสดงเราก็โชว์ได้นะครับผม
วันนี้โชว์อยู่บ้านนะคะโชว์อยู่บ้านเพราะว่าอยู่ที่ลานแสดงเราก็โชว์เล็กน้อยแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวไปหา ใช่ อยู่ที่ลานแสดงโชว์ไม่เท่าตอนนี้นะครับผม
อยู่บ้านแสดงเยอะกว่า คันเกงในใช่นะคะ
นี่ มา
มาอ่ะ
นี่คอยดูมาหมุนที่บ้านกับหมุนที่ลานแสดงนะครับผม
ช่วง ต่อไปพบกับการแสดงช้างออกกำลังกายนะครับหมุนห่วงฮุลละฮุบ
หมุนไป ขาเต้นไปด้วย
ฮุลละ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 ฮุโอ้ลืมหันกล้อง
ขายังไงโยกหัวเอ้ยเอ้ยกวักกวักเอ้ยกวักกวักเอ้ย
ฮุลละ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 อันเน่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 
เอ้ยเอ้ยดูงวงดูงวงทุกคนดูงวง เอ้ยเอ้ยเอ้ยดูงวงดูงวง เอาหมุนไปหมุนไปเอากวักได้กวักได้เออเออเออเอาเบนไปตัวเบนไปเจ้าตัว ไปทางนู้นโอ้ย หมุนกวักกวักได้กวักกวักดีๆอ่ะกวักไปกวักกวักเออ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 อีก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  หมุนไปหมุน หมุนหมุนหมุน หมุนไปหมุนหมุนกวักด้วยกวักด้วยกวักยังไง
วันนี้แสดงอยู่บ้านนะคะวันนี้
กวัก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 นี่แสดงที่บ้านก็ได้นะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยกวักกวัก
เน่เน่ แสดงอยู่บ้านแสดงดีกว่าลานแสดง
ท่านี้หนูคิดแต่ที่ใดมานั่งลงได้หมุน นี่ มา
แสดงดีกว่าที่ลานแสดงอีกนะคะ
อ่ะแจ๊บลงนั่งนั่งลงก่อนนั่ง นั่งยังไงนั่งยังไงนั่ง นั่งก่อน
นั่ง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 
นั่งก่อนนั่ง นั่งนั่งแล้วสูงด้วย นั่งเสร็จแล้วสูงด้วยสูงสูงนั่งลงสูง สูงนี่สูงสูง
ไอ้ยา
สูงอีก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 
โอ้สุดยอดสุดยอด เก่ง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 
เอามุดไป
โชว์ใหญ่เลยพ่อเห็นลูกโชว์นี่สั่งใหญ่เลยนะ
อ่ะนั่งใหม่นั่งอีกนั่งอีก อ่ะนั่งอีกนั่งอีก ไหนนั่งอีกนั่งดูนั่งอีกนั่งอีกก่อน อ่ะนั่งลงสูงเลย ไหนนั่งลงนั่งลงสูงอีกแล้วสูงสูงก่อนเฮ้ยทำไมเก่งแท้แยงนั่งลงแล้ว
อ๋อต้องกรอกแบบนี้ที่ลานแสดงที่ต้องเอากระสอบไปใส่ <laughs> อยู่ที่บ้านกับที่ลานแสดงก็คนละคนกันนะคะ
นี่คือที่บ้านนะครับนี่คือที่บ้าน
ที่บ้านเต็มที่ค่ะที่บ้าน
ที่บ้านก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ
เพราะมีกล้วยรออยู่
เดี๋ยว นี่
น่ารักนะทำไมลานแสดงไม่ทำอย่างนี้
เสียงด้วย เดี๋ยวหาอะไรให้เล่นก่อนแล้วให้สวัสดีก่อนถอยไป
<laughs> ชุดบาส
ตามลงตามลงคนที่สวยก่อนตามที่สวย
สวัสดีค่ะ
ตามลงตามก่อนตาม คนที่สวยสวยสวย สวยยังไงสวยตามก่อน
ต่ำไม่ได้ค่ะหนูเป็นคนสูง
สวยตามลงดีๆตามลงก่อน ตา
นั่น
มดีๆตามก่อน
งวงพริ้ว
ตามเร็วตาม ไม่ใช่ไม่ใช่ตามลง นี่ย่อๆนี่
สวัสดีค่ะวายโย
ย่อๆย่อๆนี่
อันนี้
ตามไหมนี่สวย สวยย่อๆลง
เอา
ไหนย่อลงก่อนย่อลง
วายย่อก่อนวายย่อเหมือนจิ๊กซอว์เร็ว
ไหนว่าย่อว่าย่อก่อนว่าย่อว่าย่อว่าย่อตาม
อายโย
ย่ออีกย่อใหม่กวักด้วย ย่อใหม่ตามอีก ไม่เอาอีก โอ้ยเนาะ
สุดยอดนะอยู่บ้าน
เดี๋ยวซ้อม เก็บติ๊บก่อน เดี๋ยวซ้อมเก็บติ๊บ
ถ้าอยากดูโชว์แบบเต็มที่ต้องมาดูที่บ้านอย่างนี้นะคะ ลานแสดงอยู่ที่ลานแสดงเหมือนช้างไม่มีแรง แสดงที่บ้านยอดคนดูทะเลาะห้าโอ้ทะเลาะทะลุ500แล้วขอบคุณค่ะ มีซ้อมเก็บติ๊บอีก
ซ้อมมีซ้อมเก็บติ๊บนะครับผม
นี่นะคะเรามีติ๊บมาสีแดงกับสีเขียว
ถอย บนสูง บนสูง
เดี๋ยว
บนสูงสมมตินะครับสมมติอันนี้เป็นการซ้อมนะเก็บแล้ว ขอบคุณยังไง
ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
วายย่อวายย่อ
ขอบคุณค่ะไหว้ย่อก่อนไหว้ย่อขอบคุณค่ะก่อนไหว้ย่อไหว้ย่อถอย
นี
ก่อนไหว้ย่อก่อนบนสูง
่เก็บติ๊บซ้อมซ้อมซ้อม
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ย่อเกินไปแจง
อันนี้ไม่ เดี๋ยวลุกมาไหว้ย่อก่อนไหว้ย่อก่อน
นี่ไงหนูย่ออยู่
กำลง มุ้ย
ย่ออันนี้เขาเรียกว่า
เดี๋ยวกำลงก่อน เอา
ทำยังไงดีทำยังไงดี
กวักเดี๋ยวลุกก่อน
หาวนอน
เดี๋ยวเรายังสับสนอยู่นะ
หาวนอนอีก
อะไร
อ๋ออ้าปาก ขอกล้วยกินหน่อยค่ะ เอากล้วยมาแลกแบงค์ค่ะ
ไม่ใช่มันต้องว่ายย่อสิเองนี่เอาไปขึ้น
เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้สับสนเล็กน้อยนะลุกขึ้น
<laughs> สิงสนามซ้อมมาแล้วจ้า
ลุกก่อนลุก ลุกก่อนลุก ลุกก่อนหนูลุกก่อนเอ้ย
ไม่ลุกเลยทีนี้
เองจะนั่งแบบนี้ไม่ได้นะเก็บ ก่อน เก็บเร็วเก็บขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าขอบคุณค่าตาม อย่างนี้แหละ
เอ้ยช่ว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 ย
ขอบคุณค่าโอ้ยชอบแบงค์เขียวก็ไม่บอก
ไหนลองสีแดงกันเอาใหม่เอาใหม่
เอาสีแดงสีแดง
สีแดงจะว่ายย่อไหม
อ่ะเก็บเร็ว หมดสูงเก็บ ขอบคุณค่าเร็ว ขอบคุณค่าก่อน
สีแดงไม่ย่อ
ขอบคุณค่า ทุเดี๋ยว
สีแดงไม่ย่อ
ขอบคุณค่าไว้ย่อก่อนย่อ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 ขอบคุณค่าก่อน เอา ทุ
สีแดงไม่ย่อนะคะ
เอาไป
สีเขียวสีเขียว
เดี๋ยวลองสีเขียวดูสิ
สีเขียว
สีเขียวอ่ะเก็บขอบคุณค่าก่อนเร็ว
ไว้ย่อ
ตามย่อย่อตามย่อย่อก่อนย่อย่อตาม สวยเอา
เอาสี ถ้าสีเขียวย่อ สีแดงไม่ย่อ
เอาใหม่สิ ไม่เชื่อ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 สายตา
ไม่ใช่หนูต้องไปแลกแบงค์เขียวมาไว้วะ
เก็บขอบคุณค่าไว้ย่อก่อน
สีแดงสีแดงสีแดง ย่อย่อด้วยย่อด้วย
ย่อก่อน ถอยไว้ย่อก่อนย่อตามก่อน
เออ
ขอบคุณค่า เฮ้บนสูงย่อดีๆ
นี่ ขายาวนะคะย่อก็จะประมาณนี้
โอ้ แต่ก่อนแบบย่อแบบสุดๆไปเลยเอาไป เอาใหม่เอาใหม่ เราเป็นการซ้อมทบทวนนะครับทบทวนการแสดงของจุ๊บแจงนะครับผมเก็บขอบคุณค่าลง
แบงค์เราเปื่อยหมดแล้วนะคะตอนนี้
ถอยตามลง ตามยังไงตาม
เฮ้
สิย่อย่
ยนี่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 
ย่อย่อตามตามย่อตามตามย่อย่อ
ย่อย่อย่อ นี
ย่อตามตามลงย่อตามตาม
่ เก่งเก่งเก่ง
อ่ะเอาไปพอแล้ว
ลองสีม่วงเหรอไม่มี
หมดละ สีม่วงไม่มี
เอาสีนี้ไปก่อนนะคะลองสีนี้ไปก่อน
เยี่ยมเลยนะครับผม สิงสนามโชว์อยู่ที่บ้านนะครับผม